เป็นไปทั่วเลย 4-5 วันนี้ขึ้นขับกันหลายคน คลัตช์เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำไปหมดแล้ว ขับได้ทุกคนแต่เป็นหรือไม่เป็นนี่คือ สองแยกเป็นสองประเด็นเลย เสียมาซ่อมมาสุดท้ายก็เจ้าของรถรับเต็ม ไม่รู้ไปเหยียบอีท่าไหนคลัตช์เบี้ยวหมด ดีนะเป็นอาการออกช่วงที่เรา ไม่ได้ขนแม็คโครรถเปล่า ทุกคนห่วงรถรักรถหมด เสียมา รถต้องซ่อม ก็เจ้าของรับเต็ม